Virtual Reality Event เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับในวันนี้เองนะฮะ การแสดงน้ำพุม่านน้ำประกอบแสงสีเสียงในเรื่องของการสร้างสีสันบรรยากาศ
ภาพเสมือนจริงกิจกรรม Jurassic at Night Safari พิเศษผ่าน สาม ช่องทาง Jurassic at Night Safari Mobile Game สัมผัสเหล่าไดโนเสาร์หน้าตาน่ารักทั้งหมด ห้าสิบสี่ รูปแบบ ด้วยการเล่นเกมตามหาเจ้าไดโนเสาร์ผ่านทางมือถือ ให้อาหาร ฟักไข่ รับรางวัล แต่ละชนิด ร่วมสัมผัสทั้งความสนุกและความ เอ อาร์ Glass and Nolo Gameplay พบไดโนเสาร์ในเกมทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว สนุกกับภารกิจป้อนอาหารไดโนเสาร์แบบใกล้ชิด เหมือนได้สัมผัสตัวจริง ด้วยเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง ผ่านแว่น เอ อาร์ Glass ปิดท้ายกับกิจกรรมสุดพิเศษ วี อาร์ Bus รถบัสสุดล้ำสมัย พร้อมพาทุกท่านเดินทางผ่านกาลเวลามุ่งสู่ยุคของเหล่าไดโนเสาร์ โดย วี อาร์ Bus ที่เคลื่อนที่ในโลกความจริงและโลกเสมือนจริงไปพร้อมกันด้วยระบบ จี พี เอส และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมสุดพิเศษ Jurassic at Night Safari ที่พร้อมให้ทุกท่านได้สัมผัสเหล่าไดโนเสาร์มากมายแบบใกล้ชิดด้วยเทคโนโลยี วี อาร์ ล้ำสมัย มาเดินทางสู่โลกแห่งไดโนเสาร์กับเรา เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี
ขอเสียงปรบมือเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นการนำเสนอเรื่องของตัวอย่าง แล้วก็วิธีการเล่น วี อาร์ Bus ครับที่จะเคลื่อนที่ในโทรศัพท์มือถือทำกิจกรรมสำรวจเก็บไอเทม ให้อาหารฟักไข่ แล้วก็ลุ้นรับรางวัลพร้อมสารานุกรมไดโนเสาร์บอกความรู้ และก็รายละเอียดของไดโนเสาร์แต่ละชนิด สัมผัสทั้งความสนุกแล้วก็ความรู้กับจุลก็สาธิตอุปกรณ์ที่เราได้เห็นกันด้วยนะโอเคครับเดี๋ยว
เอ๊ะเราจะทำยังไงดีที่จะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆตัวนี้ครับผมมาประยุกต์ใช้นะครับ เราก็เลยเอาตัวเป็นเทคโนโลยีที่เป็น เอ อาร์ ออกมาเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเกมตัวหนึ่งนะครับ ที่น้องๆเนี่ยสามารถโหลดนะครับในตัว App Store หรือว่า Google Play ได้ที่เป็นระบบ จี พี เอส นะครับกับตัว เอ อาร์ นะครับมาทับซ้อนกับพื้นที่จริงนะครับผมแล้วก็เวลานะครับ แล้วก็ทำการให้อาหารนะครับ โดยกิจกรรมนะครับ
สามารถคือได้ทั่วสวรรค์เล็กนี้
มาฟักนะครับ
อืม
ครับผมพอเรามาฟักเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ พี่ๆครับสามารถโหลดได้จากตัวได้ในระบบทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับพิมพ์ว่าตัวเนี้ยสามารถโหลดได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นได้กับอุปกรณ์มือถือได้เลยครับผมโดยนะครับก็คือตัวแว่นใสตัวนี้นะครับผมโดยความเป็นจริงนะครับผมทับซ้อนกับโลกเสมือนครับผม
ครับ ครับ อ๋อเวทีเนี้ยเราก็จะเห็นทุกท่านที่อยู่ด้านหน้าเวทีด้วย
โอเคนะครับโดยอุปกรณ์ตัวแว่น เอ อาร์ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำการเข้าแอปพลิเคชันนะครับน้องเขาก็จะเห็นเป็นคอนเทนต์นะจริงเลยคือตอนนี้น้องเขาก็จะเห็นตัวเป็นไดโนเสาร์ที่ให้อาหารนะครับไดโนเสาร์ได้เลยครับ
ครับ อ๋อใช้มือของเราจริงๆเนี่ย
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไปจนถึงเดือนมกราคม จองเข้ามาล่วงหน้าได้นะคะคนแล้วดิฉันก็ขอเปิดกิจกรรมท่องโลกเสมือนจริง Jurassic at Night Safari ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับว่ากิจกรรมลับของการเปิดตัวสี่สามสองหนึ่งเย้ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Grand Opening
หรือว่ามีพฤติกรรมของเขาเองนะครับ เช่นแบบบางตัวเขาล่าเหยื่อบางตัวเขากินอาหารอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็น เอ ไอ นะครับในการพัฒนา ซึ่งสมมติว่าผมมาดูรอบนี้ไดโนเสาร์ตัวนี้อาจจะไม่หิวแล้วเขาอาจจะออกล่าเหยื่ออะไรเงี้ยครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับจะแบ่งเป็น ห้า พื้นที่ด้วยกันนะครับ ตามมันจะมีไดโนเสาร์ประมาณ สิบ ชนิดนะครับ ซึ่ง รถเนี่ยเขาก็จะไปจอดในแต่ละโซนนะครับเพื่ออธิบายว่าไดโนเสาร์ตัวนี้คืออะไร ชื่ออะไร เวโรซีแรปเตอร์นะครับกับตัวแองกิโลซอรัสนะครับ
เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ สร้างสีสันให้กับการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะก็แต่ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องเน้นในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เป็นนักนักศึกษานักเรียนนักศึกษา ยี่สิบ คนเรามีอยู่สองคันนะคะ เราจะให้บริการคันละห้ารอบต่อวันก็คือหนึ่งร้อยท่านต่อวันนะคะแล้วก็จะมีแผน ให้บริการในช่วงกลางวันนะคะ ชาวต่างชาติเพิ่มขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เราวางแผนในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งที่พักแล้วก็ในส่วนของกลุ่มทัวร์นะคะ ก็จะมี ในเรื่องของบัตรเข้าชมที่เป็นบัตรสมาชิกรายปีนะคะ แล้วก็บัตรถ่ายรูปให้กับกลุ่มทัวร์ที่พันธมิตรการท่องเที่ยวธุรกิจของเราสามารถ ปลายปีที่จะถึงนี้น่าจะเป็นกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะมีกิจกรรมก็คือที่แบบที่สื่อข่าวก็จะได้เห็นมาแล้ว นะคะก็คือในเรื่องของ Visual Learning จะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กยุคใหม่ แล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวของเราของไนท์ซาฟารีนะโดยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นกลุ่มตั้งแต่เด็กขึ้นไปจนถึงวัยทำงานซึ่งเป็นผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นเราคิดว่าในการที่นำเรื่องของโลกความเป็นจริงไปควบรวมกับโลกเสมือนจริงในย้อนยุคกลับไปในยุคไดโนเสาร์ในยุคจูราสสิกที่มีไดโนเสาร์ หลายๆสายพันธุ์นะคะ ที่เรานำมาก็อยู่ประมาณสัก สิบห้า สายพันธุ์เข้ามาฟื้นชีวิตให้เขามีชีวิตชีวา แล้วก็ให้เด็กๆยุคหลังๆ หลังจากที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปล้านกว่าปีเนี่ยได้กลับมาเห็นเขาเหมือนกัน แล้วก็นักท่องเที่ยวก็กระโดดขึ้นมา ตอนนี้นักท่องเที่ยวเราได้อยู่ประมาณสาม สามแสนกว่าเกือบสี่แสนนะคะ หลังจากที่เปิด รายได้ของสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเกือบสามสิบล้าน ซึ่งเป็นรายได้ที่ พอใจเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็มีสัญญาณในการก้าวต่อไปในการเปิดประเทศเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเพิ่มรอบการแสดงต่างๆและมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นคาวบอยโชว์ที่กำลังจะเปิดตัวมานะคะสะดวก